เลยนะเอ้ย ทุย กดค้นหาเลยนะครับ อ่ะมันจะเป็นรูปภาพแบบนี้ทุกคนอย่าไปพึ่งอย่าไปโหลดนะ อ่ะ ทำแบบนี้แล้วก็ เป็นวรรค เว้นวรรค ไทยนะครับ สี่สามเก้าเก้าไทยนะ มันก็จะขึ้นอันเว็บแรกนะครับให้กดเข้าไปในเว็บแรกเลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะให้ทุกคน เห็นตรงดาวน์โหลดไหมครับ อาจจะไม่เห็นเดี๋ยวผมอ่านให้แล้วกันนะ อ่ะ ทุกคนเห็นไหมครับ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ ผิด เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอลบก่อน ทุกคนเอ่อ เอาเฮ้ย กดหยุดลบ โอเค ให้ทุกคนกดไปที่อันนี้นะครับ อันนี้นะครับกดเข้าไปนะ กดเข้าไปก็กดดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดอ่ะ ก็อันนี้แล้วก็กดติดตั้งไปเลยนะครับก็แค่นั้นนะครับ ก็ทุกคนก็รอให้รอให้มันดาวน์โหลดนะครับเดี๋ยวผมตัดให้มันตอนดาวน์โหลดเสร็จเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้มันก็โหลดเสร็จแล้วนะครับมันจะแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนนะเอา ให้ทุกคนกดเข้าไปในแอปนี้นะกดเปิดเลยนะครับแล้วก็รอให้มันดาวน์โหลดแล้วกดติดตั้งนะครับ อ่าอันนี้ผมติดตั้งไม่ได้ให้ทุกคนไปลองกันเอาเองนะเพราะว่าผมไม่รับรองว่ามันจะติดตั้งได้นะครับ บางอันก็ติดตั้งไม่ได้บางอันก็ติดตั้งได้นะครับ ผม แล้วผมขอไปติดตั้งอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ นี่นะครับผมขอ เอ่อ ดาวน์โหลดอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่า โอเคไม่ได้ก็ไปลองกันเอาเองนะครับ ผมไม่รับรองว่ามันจะได้นะ แค่บางอันถึงจะ ทำได้นะ บางอันเท่านั้นนะครับ อ่า ขอลบก่อนนะครับ โอ้ได้เยอะเลยนะ
ขันแล้วเห็นบ่ไข่บ่ทันเศร้าอยู่นี่
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย